สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหามัธยฐานของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะคะ เป็นแบบช่วงคะแนนนะคะ การคำนวณหาเนี่ยก็ จะต้องเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แล้วนะคะ แล้วก็จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ n ส่วนสอง แล้วก็จะต้องใช้สูตรดังนี้นะคะ ก็คือมัธยฐานเนี่ยเท่ากับ L บวก n ส่วนสองลบซิกมา เอฟ ไอ หารด้วย เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็คูณด้วย I เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวแปรแต่ละอย่างในสูตรเนี่ยหมายความว่าอะไรเนาะ L ก็คือขีดจำกัดล่างของชั้นที่มัธยฐานอยู่นะคะ N ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซิกมา เอฟ ไอ ก็คือผลรวมของความถี่ตั้งแต่ชั้นแรกถึงชั้นก่อนชั้นมัธยฐานนะคะ ต่อมา เอฟ เอ็ม นะคะ ก็คือความถี่ของชั้นที่มัธยฐานอยู่ ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งที่ n ส่วนสองนะคะ และ I ก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้นนั้น จากนั้นขั้นตอนการหาเนี่ยเริ่มแรกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ หนึ่ง เราต้องไปหาความถี่สะสมมาเพิ่มนะคะ ก็คือทำตารางความถี่สะสมเพิ่มนั่นเอง อันนี้คือขั้นตอนนะคะ สอง เราก็หาตำแหน่งก็คือ n ส่วนสอง นั่นเอง จากนั้น สาม ก็คือ แทนค่าสูตรได้เลย โอเค เรารู้ขั้นตอนแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างถามว่าตารางแจกแจงความถี่นี้ให้หามัธยฐาน ขั้นแรกเลยเราก็ไปหาขั้นที่หนึ่งนี่มาเลยค่ะ หาความถี่สะสมเพิ่มมา ความถี่สะสมก็คือนำความถี่ของชั้นแรกบวกชั้นต่อไป ชั้นแรกย่อมเป็นสองเสมอ ชั้นต่อมา อันนี้เป็นการทบทวนเรื่องความถี่สะสมนะคะ นำความถี่สะสมไปบวกกับความถี่ของชั้นถัดไปก็จะกลายเป็น สองบวกสองกลายเป็นสี่ จากนั้น สี่ไปบวกห้าก็เลยกลายเป็นเก้า เก้าไปบวกแปดก็กลายเป็นสิบเจ็ด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ การหาความถี่สะสมก็แบบนี้เนาะ ก็จะได้ ตารางความถี่สะสมมา ต่อมาช่วงตำแหน่งนี้ก็เพื่อหาว่าตำแหน่งที่เราหาได้ก็คือ สอง มันคือ n ส่วนสอง ใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าข้อมูลนี้มีทั้งหมด สี่สิบ เราก็นำ สี่สิบ ไปส่วนสอง แสดงว่ามันคือตำแหน่งที่ ยี่สิบ นั่นเอง ตำแหน่งที่ ยี่สิบ เราก็ไปดูช่วงตำแหน่งค่ะ ความถี่สะสม สอง ก็คือเป็นช่วง หนึ่งถึงสอง ความถี่สะสม สี่ ก็คือเป็น สามถึงสี่ เก้า ก็คือ ห้าถึงเก้า ความถี่สะสมเป็น สิบเจ็ด ก็คือ สิบ ต่อ สิบ ถึง สิบเจ็ด นั่นเอง แสดงว่าตำแหน่งที่ ยี่สิบ เนี่ยอยู่ชั้นที่อะไรคะ อันตรภาคชั้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ซึ่งมีความถี่เป็น สิบ นะคะ ความถี่สะสมเป็น ยี่สิบเจ็ด แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเมื่อเราทราบตำแหน่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแทนค่ากันนะคะ แทนค่าในสูตรเราก็ยกสูตรขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเรารู้แล้วว่าตำแหน่งของมัธยฐานมันคือ ยี่สิบ ตำแหน่งที่ ยี่สิบ ก็คืออันตรภาคชั้นเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า มันคือมัธยฐานอยู่ชั้นนี้เนาะ จากนั้น L ก็คือขีดจำกัดล่าง จาก เจ็ดสิบเอ็ด เราต้องลดไป U ศูนย์จุดห้า L ก็เลยกลายเป็น เจ็ดสิบจุดห้า N ข้อมูลเรามีทั้งหมด สี่สิบ ตัว แล้ว ซิกมา เอฟ ไอ ก็คือความถี่ตั้งแต่ชั้นแรกถึงชั้นก่อนมัธยฐาน เราก็ย้อนไปดูตารางนิดนึงค่ะ ความถี่ของชั้นแรกใช่ไหมคะ ถึงก่อนชั้นมัธยฐาน นี่ไงคะ ความถี่ของชั้นแรก มัธยฐานอยู่ชั้นไหนเอ่ย อยู่ชั้นนี้เนาะ เออ อยู่ชั้นนี้ แสดงว่าต้องเอาความถี่นี้มาบวกกัน หรือจริงๆเนี่ยเราใช้ความถี่สะสมตัวนี้แทนได้เลยนะคะ ให้เรายึดว่าค่าของเราอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ อยู่ชั้นนี้ ก็ให้มองชั้นความถี่สะสมขึ้นไป ก็จะกลายเป็นซิกมา เอฟ ไอ นั่นเอง มีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม ก็คือความถี่ของชั้นที่มัธยฐานอยู่ ก็ไปย้อนดู ความถี่ของชั้นที่มัธยฐานอยู่ก็คือ สิบ นั่นเองใช่ไหมคะ นี่ I ของเราก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้น เราก็ไปดูว่า เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า ชั้นของเราอันนี้นะคะ มีความกว้างเท่าไหร่ก็กลายเป็น ห้า นั่นเอง จากนั้นไปแทนค่าสูตรเลยค่ะ L ก็คือ เจ็ดสิบจุดห้า แล้วก็บวกด้วยวงเล็บ n ส่วนสองก็คือ ยี่สิบ ลบด้วยชั้นบนหารด้วยด้านข้างนี่ค่ะ ลบด้านบนหารด้านข้างจำไว้นะคะ ลบบนหารข้างนี่ค่ะ ลบบนก็คือ สิบเจ็ด หารข้างก็คือ สิบ นั่นเองนะคะ จากนั้นก็คูณด้วยความกว้างก็คือ ห้า คณิตศาสตร์ของเราทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ทำในวงเล็บก็คือทำ ยี่สิบ ลบ สิบเจ็ด ก็กลายเป็น สามส่วนสิบ ใช่ไหมคะ จากนั้น สามส่วนสิบ ไปคูณ ห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วก็บวกด้วย เจ็ดสิบจุดห้า คำตอบของเรามัธยฐานข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกจำตัวแปรว่าแต่ละตัวคืออะไร ที่มาของตัวแปรแต่ละอย่างคืออะไรนะคะ อย่าลืมว่า ซิกมา เอฟ ไอ ก็ให้มองความถี่สะสมของชั้นที่มัธยฐานอยู่ได้เลย แล้วก็ เอฟ เอ็ม ก็คือมองด้านซ้ายก็คือความถี่ของชั้นที่มัธยฐานอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดเป็นการบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ